นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 891 ผลที่ไม่พึงประสงค์ ก็เนื้อหากำลังเข้มข้นนะครับ ต่อจากตอนที่แล้วเลย เราก็ไม่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากการต่อสู้ของลู่โจกับยี่เหยานะครับสองผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดน ตอนนี้นั้นผลก็ปรากฏออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือทั้งสองฝ่ายนั้นต่างเลือกที่จะหันหลังหนี ในฝากฝั่งของยี่เหยานะครับก็แขนหักกลับไปนะครับ หลังจากที่โดนการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาต และเขาถือว่าเป็นบุคคลนะครับ คนแรกในประวัติศาสตร์ชาติของนิยาย ลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายเลยเนาะที่โดนการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตเข้าไปแล้วไม่ตาย ใช่ครับ ไม่ตายแล้วก็ยังสามารถบินหนีขยับตัวขยับร่างกายได้นะครับ เขาเสียเพียงแค่แขนที่หักไปกับผังก่อเกิดหนึ่งผัง โดย ผังก่อเกิดรวมเนาะก็ยังคงเหนือกว่าลู่โจของเรามากถึง 2 ผัง ในฝากฝั่งของลู่โจแน่นอนครับ เขาในตอนนั้นที่รู้ตัวว่าความต่างระหว่างพลังของตัวเองกับศัตรูนั้นมีมากเกินไป จึงได้ตัดสินใจที่จะใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตที่เป็นไม้ตายก้นหีบ ซึ่งเมื่อเห็นว่าขนาดท่าที่เคยจัดการศัตรูที่แข็งแกร่งมาแล้วนักต่อนักนะครับ ยังไม่อาจที่จะสยบศัตรูได้ ดีที่สุดก็คงที่จะต้องเลือกถอยก่อนไปตั้งหลัก หรือก็คือถอยหนีนั่นแหละนะครับ ก็ ถือว่าผลก็ออกมาเสมอไป ออกมาเสมอกันนั่นแหละเนาะลู่โจได้เก็บหัวใจแห่งชีวิตนะครับ ที่ในส่วนของยี่เหยานั้นได้ใส่เอาไว้ในแขนเสื้อก่อนหน้านี้เนาะเขารู้สึกตื่นเต้นอย่างที่ไม่เคยเป็นลู่โจรีบท่องมนต์นะครับ เพื่อใช้พลังวิเศษเขาไม่รอช้านะครับ รีบบินหนีออกจากถ้ำลาวาลู่โจเปิดระบบมาดูแต้มบุญที่เหลือ 33,130 แต้ม ลู่โจนะครับยังคงมองไปที่การ์ดของราคายังคงมองไปที่ราคาของการ์ดการโจมตีเพชฌฆาตในตอนนี้มันมีราคาสูงถึง 26,000 แต้มใช่แล้วครับ มันแพงกว่าเดิมจากก่อนหน้านี้นะครับที่มีราคา 25,000 แต้ม การใช้การ์ดโจมตีของเพชฌฆาตนะครับ จู่โจมผู้มีพลังอวตารวัน การใช้การ์ดการโจมตี <coughs> การใช้การ์ดวิเศษโจมตีนะครับ ผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนถือเป็นเรื่องสูญเสียสำหรับลู่โจเป็นอย่างมากนะครับ แต่สำหรับผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดน ผู้ที่มีผังก่อเกิดนั้นก็สูญเสียยิ่งกว่า การถูกการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตโจมตีนะครับ จะสามารถทำลายผังก่อเกิดได้ ในฐานะที่ลู่โจเป็นผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนนะครับเขารู้ดีว่ายากแค่ไหนกว่าที่จะตามหาหัวใจผังก่อเกิดได้ เมื่อคำนึงถึงความหายากของหัวใจแห่งชีวิต การที่ลู่โจทำลายผังก่อเกิดของยี่เหยาด้วยการใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาต ได้นะครับต้องทำให้ยี่เหยานั้นเกลียดตัวลู่โจไปจนวันตายแน่ไม่นานลู่โจได้ใช้ความคิดต่อนะครับเขานึกไปถึงเครื่องหมายนำทางเครื่องหมายที่ยี่เหยาผลักเข้าไปในกำแพงหินนั่นจะต้องเป็นเครื่องหมายหรืออะไรสักอย่างแน่นอนเครื่องหมายนั่นจะนำทางมันต้องมีอะไรมันจะต้องมีสถานที่ไว้เพื่อติดต่อสื่อสารอย่างยาวนานและถ้าหากดินแดนดอกบัวดำอยู่ใต้ลาวายี่เหยาซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกของรอยแยกเทือกเขาวังวนเนี่ยฮะแน่นอนเขาจะต้องกลับมาแน่เมื่อถึงตอนนั้นลู่โจอาจจะพบเข้ากับยี่เหยาอีกครั้งลู่โจรู้สึกเสียใจนะครับที่ไม่ได้ทำลายเครื่องหมายนำทางก่อนรีบจากไปหลังจากที่บินออกจากภูเขาวังวนเวหานะครับลู่โจก็ไม่ได้จากไปในทันที เขาลอยอยู่บนฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวยามค่ำคืนนะครับถ้าหากเจ้านั่นเลือกที่จะกลับมาอีกครั้งฉันจะทำลายผังก่อเกิดที่เหลือต่อเอง หากลู่โจนะครับสามารถทำลายผังก่อเกิดได้อีกครั้งนะครับแน่นอนถึงแม้ว่าตอนนี้นั้นลู่โจจะเป็นรองนะครับแต่ขออีกแค่ครั้งเดียวถ้าหากลู่โจสามารถใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตทำลายผังก่อเกิดของยี่เหยาได้อีกหนึ่งผังนะครับมันก็จะลดทอนในส่วนของพลังอวตารวังวนพันแดนนะครับเมื่อผังก่อเกิดมีส่วนต่างน้อยลงนะครับลู่โจที่มีพลังของคัมภีร์เทวโลกมีพลังวิเศษจากเคสอักษรสวรรค์ลู่โจจะต้องรับมือและต่อสู้เอาชนะยี่เหยาได้อย่างแน่นอนด้วยพลังผังก่อเกิดทั้งสองรวมกับพลังวิเศษนะครับในตอนที่ยี่เหยาสูญเสียแขนหนึ่งข้างและก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนี้ลู่โจจะต้องทำได้แน่หลังจากนั้นนะครับลู่โจก็สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่แปลกไปถ้าเป็นตอนนี้ฉันต้องทำได้แน่ฉันจะต้องใช้โอกาสนี้ตามไปปิดบัญชีแล้วทำไมถึงไม่ได้ไล่ตามไปกันล่ะไม่ฉันจะยอมขาดทุนไม่ได้ลู่โจที่คิดได้แบบนั้นนะครับเขาจึงไม่รอช้ารีบหันกลับไปยังรอยแยกของเทือกเขาวังวนเวหาอีกครั้งเขารีบมุ่งหน้าไปยังถ้ำลาวาในทันทีน่าเสียดายนะครับเขาในตอนนี้ไม่พบกับยี่เหยาอีกต่อไปลู่โจกลับไปที่เครื่องหมายนำทางก่อนที่จะซัดฝ่ามือเข้าใส่ กำแพงหินที่เสียหายอยู่ก่อนแล้วนะครับ ก็ยิ่งเสียหายพังทลายมากขึ้นไม่นานเครื่องหมายนำทางก็ได้ส่องแสงสลัวนะครับก่อนที่จะถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ตุ้มตุ้มตุ้มเศษหินนะครับตกลงสู่ถ้ำตกลงสู่ลาวาช่องทางการติดต่อถูกปิดไปแล้วสินะดูเหมือนเครื่องหมายนำทางนะครับไม่ได้มีหน้าที่แค่นำทางอย่างเดียวมันยังมีหน้าที่เชื่อมโยงดินแดนดอกบัวดำและดินแดนดอกบัวแดงให้เชื่อมถึงกันดินแดนดอกบัวดำแข็งแกร่งพอที่จะผูกขาดสัตว์ร้ายผังก่อเกิดในดินแดนดอกบัว ดินแดนดอกบัวดำสามดินแดนดอกบัวดำแข็งแกร่งพอที่จะผูกขาดสัตว์ร้ายผังก่อเกิดในดินแดนดอกบัวแดงทั้งหมดได้แน่นอนนะครับไม่มีใครแม้แต่จะมีสิทธิ์คิดจะต่อรองกับพวกเขาด้วยซ้ำ แล้วถ้าหากพวกเขาเลือกที่จะเล็งเป้าไปที่ดินแดนดอกบัวทองคำล่ะลู่โจอดคิดไม่ได้นะครับว่าตัวเขาจะทำยังไงถ้าหากต้องอยู่ต่อหน้า เรานะครับชาวยุทธสุดแข็งแกร่งจากดินแดนดอกบัวดำนี่แค่ยี่เหยาคนเดียวนะครับทำเอาลู่โจของเราต้องใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตนะครับคงจะต้องใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตมากกว่า1ครั้งนะครับหรือก็คือ2ครั้งเป็นอย่างน้อยเพื่อที่จะเอาชนะศัตรูแล้วก็ยี่เหยานะครับเป็นเพียงแค่ทูต เพราะฉะนั้น ในสภาหอคอยทมิฬเนี่ยจะต้องมีคนอีกมากมายนักนะครับที่แข็งแกร่งยิ่งกว่ายี่เหยาอยู่อย่างไม่ต้องสงสัยตอนนี้ขอบเขต ผู้ฝึกยุทธในดินแดนดอกบัวทองคำนะครับอยู่ที่พลังอวตารดอกบัว8กีบและ9กีบเท่านั้นดอกบัวทองคำมันจะดูดอายุไขนะครับของผู้ฝึกที่เป็นแบบนั้นเพราะโซ่ตรวนจากสวรรค์และเมื่อพีกีบดอกที่9ได้นะครับเมื่อถึงตอนนั้นผู้ฝึกยุทธก็จะดึงดูดสัตว์ร้ายขนาดใหญ่มาเยือนการไปถึงขั้นต่อไปนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วของผู้ฝึกยุทธดินแดนดอกบัวทองคำควรมีผู้มีพลังอวตารดอกบัว10กีบในอีกไม่กี่ปีและเมื่อถึงตอนนั้นดินแดนดอกบัวทองคำเองก็จะดึงดูดสัตว์ร้ายผังก่อเกิดมาเช่นกันและแน่นอนนะครับเมื่อใดก็ตามที่ดึงดูดสัตว์ร้ายผังก่อเกิดเป็นธรรมดาที่สถานการณ์ในดินแดนดอกบัวแดงจะใช้เป็นบทเรียนให้กับสถานการณ์ของดินแดนดอกบัวทองคำได้ในอดีตเป็นเพราะความอ่อนแอที่ดินแดนดอกบัวทองคำมีเพราะแบบนั้นจึงไม่มีผู้ไหนนะครับใครที่ให้ความสนใจแต่เมื่อใดก็ตามที่มีสิ่งล้ำค่าอย่างสัตว์ร้ายผังก่อเกิดเริ่มปรากฏตัวขึ้นดินแดนดอกบัวดำเองก็จะต้องบุกและก็พยายามผูกขาด ในส่วนของสัตว์ร้ายผังก่อเกิดในดินแดนดอกบัวทองคำด้วยหรือเปล่านะลู่โจได้แต่ส่ายหัวนะครับและก็สลัดความคิดฟุ้งซ่านเรื่องนั้นยังไกลเกินไปกว่าที่จะมาถึงนะครับคงเป็นการดีกว่าที่เขาคงจะต้องเลือกกลับไปลู่โจคิดแบบนั้นจึงได้บินออกจากเทือกเขาวังวนวิหาไป1ชั่วโมงหลังจากที่ลู่โจจากไปยี่เหยาได้เดินออกมาจากถ้ำลาวาในขณะที่เอามือข้างหนึ่งกดหัวไหล่ ระวังตัวอะไรขนาดนี้ยี่เหยามองไปข้างหน้านะครับ โชคดีที่ตัวเขาอดทนยาวนานเกือบครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงถ้าหากออกมาเร็วกว่านี้เขาคงถูกยอดฝีมือลึกลับคนเดิมโจมตีครั้งแน่ในขณะที่ยี่เหยาลอยตัวบนอากาศเขาก็กลากเลือดออกมานะครับยี่เหยากัดฟันก่อนจะ มองดูเครื่องหมายนำทางที่ถูกทำลายเจ้านี่เป็นใครกันทูตจากดินแดนดอกบัวสีน้ำเงิน ไม่เคยมีบันทึกเล่มไหนบ่งบอกถึงการมีอยู่ของโลกดินแดนดอกบัวสีน้ำเงินในสภาหอคอยทมิฬมาก่อนนี่มันเกิดอะไรขึ้นแน่ ยี่เหยากัดฟันนะครับต่ออาการบาดเจ็บเขาอดไม่ได้ที่จะมือสั่นเมื่อนึกย้อนไปถึง ก่อนหน้านี้ดินแดนดอกบัวดำเคยเป็นผู้ล่ามาตลอดนะครับพวกเขานั้นเป็นนายพรานที่คอยล่าดินแดนอื่นๆใช่แล้วครับสำหรับดินแดนดอกบัวดำดินแดนอื่นๆนั้นไม่ต่างอะไรจากฝูงแกะสำหรับพวกเขาแล้วดินแดนดอกบัวสีน้ำเงินที่ตัวเขาเห็นนะครับผู้มีพลังฝ่ามือสีน้ำเงินนี้มันคืออะไรกันแน่ตัวเขาไม่เข้าใจอะไรได้เลยจะต้องรีบรายงานเรื่องนี้ให้กับสภาหอคอยทมิฬรับรู้ยี่เหยาพึมพำก่อนจะเหลือบมองลาวาสู พลังอวตารวังวนพันแดนนะครับปรากฏตัวขึ้นความสูงของมันลดน้อยถอยลง50ฟุตนะครับในตอนนี้พลังอวตารสีดำมีความสูงเหลือ450ฟุต เมื่อนึกไปถึงฝ่ามือไร้ความกลัวสีทองยี่เหยาได้แต่ ก็อดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้าน การใช้งานผังก่อเกิดแต่ละครั้งต้องใช้พลังชีวิตจากอายุขัยเป็นเวลากว่า 1,500 ปีจากหัวใจชีวิตของสัตว์ร้ายผังก่อเกิด ผู้ฝึกยุทธที่ใช้พลังผังก่อเกิดได้จะทำให้พวกเขามีอายุยืนยาวขึ้นถึง 500 ปี นอกจากฐานพลังการฝึกฝนจะเพิ่มพูนการยืดอายุขัยรวมไปถึงทักษะติดตัวผังก่อเกิดยังช่วยให้ผู้ฝึกยุทธรอดพ้นจากความตายได้นะครับ ผังก่อเกิดนั้นมันก็เหมือนกับชีวิตพิเศษ เมื่อ มันปกป้องผู้ฝึกฝนนะครับ พลังผังก่อเกิดที่มีก็จะหายไปด้วย มีเพียงยี่เหยาเท่านั้นนะครับที่รับรู้ได้ถึงความ มีเพียงยี่เหยาเท่านั้นที่จะรับรู้สึกถึง สิ่งที่ผ่านมาได้จากการสูญเสียเขาที่สูญเสียผังก่อเกิดอันแสนสำคัญไปไม่มีทางเลยที่ไม่เครียดแค้นลู่โจยี่เหยานะครับ มองไปที่ทางออกนะครับ ก่อนที่จะบ่นพึมพำในใจ เขานั้นนะครับพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังข้าจะจำเอาไว้ครั้งหน้าที่เราพบกันข้านี่แหละจะเป็นคนทำลายผังก่อเกิดทั้งหมดของเจ้าเอง และข้าจะเป็นคนที่ปิดชีพเจ้า เอาละสิครับ ทั้งสองคนต่างก็มั่นใจนะครับว่าครั้งหน้านั้นอาจจะต้องสามารถจัดการอีกฝ่ายแล้วฝ่ายไหนกันล่ะครับ ที่จะเป็นผู้ที่ได้รับชัยไป น่าเหลือเชื่อนะครับที่ยี่เหยา แม่โดนการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตไปจริงๆเหรอครับเนี่ยมันน่าเหลือเชื่อนะครับ คือมันยังเหาะเหินเดินอากาศถึงแม้ว่าจะบาดเจ็บนะครับ แต่มันจะ แม่ปกติแล้วนะครับ มันต้องเป็นผุยผงนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อันแปลกใหม่นะครับ ที่เราได้รับและได้เรียนรู้เนาะแม่ผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนนี่มันทรงพลังจริงๆ และแล้วนะครับ ยี่เหยาไม่รอช้าดำดิ่งลงไปในลาวาพร้อมกับอวตารวังวนพันแดน ภายในถ้ำลาวาไม่มีการเคลื่อนไหวอีกต่อไป ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็มาต่อกันใหม่ใน EP หน้าเนาะกับตอนที่ 892 นะครับ สิทธิพิเศษก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะออกหัวออกก้อยในอนาคตนะครับ ลู่โจของเราคงต้องไปดาวน์โหลด Play Store นะครับ แล้วก็ทำการอัปเกรด การ์ดต่างๆ ให้มีพลังเพิ่มสูงมากขึ้นกว่านี้นะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าสุดยอดเหล่าราชาสัตว์ร้ายรวมไปถึง ผู้คนระดับสูงที่อยู่ในสภาหอคอยทมิฬนะครับ มันจะมีผู้ที่อยู่สูงขึ้นไปกว่านั้นอีกนะครับ ลู่โจของเราคงไม่อาจที่จะเอาชนะได้แน่นอน เพราะว่าทุกวันนี้นะครับ เราก็ได้เห็นกันแล้วว่าการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตนะครับ ที่เคยปัดเป่าทุกสิ่งอย่างที่อยู่ตรงหน้านะครับ แหมยี่เหยาเนี่ยมันทนจริงๆนะครับ ชอบนะครับตัวละครนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ในอนาคตเนี่ยมันจะหาผังก่อเกิดมาใส่ในส่วนของที่มันเสียไปหรือเปล่านะครับ ตอนนี้มันเสียผังก่อเกิดไป1เนาะเหลือ4ผังก็มากกว่าลู่โจ2ผังก็ยังเป็นต่อในด้านพลังกับลู่โจนะครับ ลู่โจในตอนนี้ยังอ่อนกว่า ยี่เหยาเนาะ สิ่งเดียวที่ลู่โจคิดจะทำนั่นก็คือการใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตอีกใบนะครับ เพื่อทำลายผังก่อเกิด ถ้าทำลายผังก่อเกิดได้แล้วเนี่ย สองผังกับสามผังเนี่ย ส่วนต่างแค่นี้ลู่โจสามารถใช้พลังวิเศษทดแทนได้ ซึ่งแบบนั้นนะครับ ลู่โจของเรามีโอกาสที่จะชนะ แต่ถ้าไม่ใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตทำลายผังก่อเกิดสักหนึ่งผังเพิ่มเนี่ย ตอนนี้ลู่โจยังเอาชนะยี่เหยาไม่ได้เนาะ โอเคครับ ก็นั่นแหละครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เราได้เห็นแล้วนะครับว่าต่อไปนี้หลังจากนี้นั้น การ์ดหรือพลังวิเศษบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทุกสิ่งอย่างนะครับ ลู่โจของเราคงต้องเร่งฝึกฝนให้ตัวเองมีพลังติดตัวนะครับ พลังของร่างกาย พลังลมปราณที่ไม่ต้องพึ่งสภาวะใด ๆ ไม่ต้องใช้การ์ดวิเศษ ไม่ต้องรอ cooldown หรือไม่ต้องรอใด ๆ นะครับ มันจะดีที่สุดเนาะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี